ท่านครับ ท่านรู้จักหญ้าปากคอกไหมฮะ หญ้าปากคอกเนี่ยคนโบราณเนี่ย เขาความคิดดีนะ ว่าหญ้าปากคอก เราก็เอาระบบของวิปัสสนาคือปัญญาที่มาพิจารณาให้ ตีให้แตกแยกให้ออก เหมือนหมูเนี่ยจะทำบะช่อเนี่ยก็เอาหมูก้อนมาสับให้ละเอียด เขาเรียก เปรียบให้ฟังเหมือนการเจริญวิปัสสนาคือ รู้ตื้นลึกหนาบางรู้ให้ละเอียด หญ้าปากคอกก็เหมือนกัน พิจารณาแล้วโอ้โหพอพิจารณาพอเกิดความสงบระดับหนึ่งนะฮะหรือนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวหรืออยู่กับธรรมชาติ คน แก่คนเฒ่าเนี่ย เขาใช้คำว่าหญ้าปากคอก เราก็พิจารณาเอ๊ะหญ้าปากคอกมันมีความหมายว่าอะไร อ๋อสุดท้ายแล้วก็พิจารณาไปถึงว่า จริงๆคอกมันมีคอกงัวคอกช้างอยู่ในคอก แต่ว่าเช้าขึ้นมา พวกชาวนาชาวไร่ชาวสวนเนี่ย ก็จูงงัวจูงช้างอะไรเนี่ยออกไปเลี้ยงหญ้า ที่นอกไร่ ไปจนไกลโพ้นเลย บางทีโอ้โหไปจนเรียกว่าไกลมากจนเหนื่อยอะเอางั้นเถอะนะ แต่สุดท้ายเนี่ย มันมีผู้ฉลาดคนหนึ่ง มาถึงมาทักว่าท่าน หญ้าเนี่ยปากคอกเต็มไปหมดเลย เนี่ยจนมันรกหมดแล้ว รอบๆคอกเนี่ยไม่ให้ งัวหรือช้างหรืออะไรเนี่ยกินแถวนี้นะไม่ต้องเดินไปไกล เท่านั้นแหละ ปัญญาจึงเกิดขึ้นกับคนที่นำไปเลี้ยงจริงนะ จริงๆอะหญ้ามันอยู่ตรงนี้เองเราไม่ได้รู้ไม่ได้สังเกตมันของใกล้ตัว สุดท้ายพาไปเลี้ยงจนโน่นเดินไปจนไกลจนเหนื่อย มันก็แปลกดีเหมือนผงเข้าตานะฮะ ผงเข้าตาเนี่ยมันมีคำถามว่า ผงเข้าตาแล้วเนี่ย ถ้าเราเขี่ยเองหรือให้คนอื่นเขี่ยเนี่ย อันไหนจะดีกว่ากัน และอันไหนจะหลุดออกจากตาได้ไวกว่ากัน ในหลักวิปัสสนาแล้วเนี่ยพิจารณาแล้วนะ ไม่มีคำตอบหรอกครับแล้วแต่เหตุการณ์และแต่การเวลา นั้นๆของแต่ละการนั้นๆนะฮะ ผมเคยพิจารณาแล้วไปเถียงตัวเองว่าเฮ้ยมันต้องคนอื่นเคลียร์ แล้วไปถามคนอื่นโอปนยิโกน้อมเข้ามาแต่ตัวเขาบอกเฮ้ยเราต้องเคลียร์เองสุดท้ายพิจารณากลางๆมันแล้วแต่การนะ บางคนก็จริตอย่างนั้นบางคนจริตอย่างนี้นึกไปนึกมาคนเราเนี่ย เขาเรียกบุพกรรมเนี่ย รูปสวยรวยทรัพย์ปัญญาเนี่ยมันมาต่างกันเพราะอดีต เดือนก่อนปีก่อนชาติก่อนมันสั่งสมมาไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเอาแค่ง่ายๆคนรวยนะครับถ้ารู้จักพอ มันก็ รวยนะฮะ แต่ถ้าคนจน ไม่รู้จักพอ มันก็จนอยู่อย่างนั้นแหละฮะ แต่ถ้าจนรู้จักพอมันก็คือรวยแล้วนะครับ ย้อนไปเมื่อสัก กี่ปีจำไม่ได้แล้ว ได้ฟัง เขาเล่าเรียนศึกษากัน เรื่องพระอภิธรรม มันมีคำอยู่อันหนึ่งมันคล้องจองกันเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าบ้าใบ้บอดหนวก บ้าใบ้บอดหนวกฟังอะไรก็แปลกดี แต่มันคล้องจองกันดีไง ในหลักอภิธรรมนะ ก็คงจะเป็นเรื่องที่มีสาระใน ปริยัติที่เขาเรียนกันแหละแต่เราไม่รู้ว่า มันจะต้องมีสาเหตุว่าเอ๊ะบ้า ใบ้ บอดหนวกหนวกเนี่ยรู้ว่าน่าจะหูนะ บอดก็น่าจะตา ไอ้นั่นไม่ใช่สาระสาระสำคัญก็คือ ตาเนี่ยถ้ามันบอด ไม่เท่าไหร่ ถ้าใจบอดอันตราย หูหนวกเนี่ย เข้าใจ เวลาคนด่าเราไม่ทุกข์มันเหมือนหูเนี่ยเขาถึงบอกว่าบางที ทำหู ให้มันมีหินไว้ อย่าเป็นหูที่มีสำลีอย่าหูเบาอันตราย เนี่ยสองเรื่องที่เป็นอย่างเงี้ยปฏิปต่อ แต่อันนั้นไม่ใช่ สำคัญ และก็เท่ากับเวลาปัจจุบันนี้เราคิดว่า อายุอานามที่เรามากขึ้นเนี่ยมันสอนเราหลายเรื่องนะ สมัยก่อนเราติดอยู่ใน เรียกอะไรโลหะก็แล้วกันนะโมหะขอโทษที หลงอยู่ในเขาเรียกว่า โลภโกรธหลง และในชีวิตมนุษย์สังคมเลยเนี่ย พระพุทธเจ้าเรียกว่าโลกธรรมแปด โลกธรรมแปดก็คือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญและมีนินทา เราต้องไม่ลำเอียงนะ อคติสี่พระพุทธเจ้าก็สอนไว้อคติสี่อคติคือความลำเอียง ฉันทาคติลำเอียงเพราะรักใคร่ โทสาคติลำเอียง เพราะเราโกรธ โมหาคติ ลำเอียงเพราะเรารัก ฉันทาคติ ลำเอียงเพราะเราพอใจเนี่ยสี่ตัว เรา ต้องเข้าใจในความ ลำเอียงว่าลำเอียงในจริงเบสิกของมันเนี่ยลึกนะมันเป็นคุณธรรมที่ขั้นสูงพอสมควร เพราะเราทำอะไรเนี่ย เพราะเราลำเอียงจริงๆเราจะอยากจะตรงไปตรงมาก็จริงนะแต่มันทำไม่ได้เพราะมันมีอะไรขวางกั้นอีกได้เพราะมันมีอะไรขวางกั้นอีกแยะกิเลสที่มาขวางกั้น ที่เราลำเอียงลำเอียงเพราะกลัวนี่ก็ใช่ลำเอียงเพราะรักก็เป็นไปลำเอียงเพราะโกรธนี่ก็มีลำเอียงเพราะหลงนี่ก็มี หลายเรื่องไอ้ความลำเอียงตัวนี้แหละมันเป็นกิเลส คำว่ากิเลส กิเลสบางคนก็พูดกันไป ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ บางคนก็ยังไม่รู้เลยว่ากิเลสว่ากิเลสไปเรื่อยแต่แปลไม่ถูก กิเลสแปลว่า เครื่องเศร้าหมองใจ เครื่องเศร้าหมองใจอะไรที่ทำให้ใจเราเศร้าหมองขุ่นข้อง ไม่สบายอกไม่สบายใจเพราะมันมีกิเลสเข้ามาครอบงำแล้ว คือ เครื่องเศร้าหมองว่างั้น หลักใหญ่ๆมันมีอยู่3ตัวนะกิเลสใหญ่ๆมีโลภะ มีโทสะมีโมหะก็คือมีโลภแปลนะโลภโกรธหลง นี่หยาบๆนะ อย่างละเอียดแต่กิเลสมีตั้ง 1,500 นะตัณหา108แต่อย่าไปรู้ลึกเลย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรารู้ลึกไปก็ทำให้เราสงสัยแล้วมันหาไม่เจอสุดท้ายเราก็มากไป พอมันมากไปมันก็ ท้อแท้ เอาที่หลักใหญ่ๆเนี่ยแหละวันหนึ่งเราเข้าใจหลักใหญ่ๆแล้ว มีสมาธิดีมีอินทรีย์แข็งแกร่งมีพละคือกำลังแล้วเราค่อยๆเสริมสร้างอินทรีย์บารมีของเราอ่ะ ค่อยๆไปรู้ลึกตาม จิตที่เราตั้งมั่นหรือมีคุณธรรมพอสมควรอย่างนี้โอเคมันจะไม่ท้อถอยมันตีคู่ไปด้วยกัน นะ มันคือเครื่องเศร้าหมอง ที่บอกในกิเลส พูดง่ายๆรวมความกิเลสทั้งหมดอ่ะ เราได้ยินได้ฟังแต่เราแปลไม่ถูกแล้วเราก็ทับศัพท์ว่ากิเลสวันนี้มาแปลให้ฟังเพื่อความเข้าใจ และก็จะมาพูดถึงมันให้ละเอียดเข้าไปอีกนิดนึง ว่าไอ้คำว่ากิเลสนะ มันแบ่งออกเป็น3อย่าง เขาเรียกวิตกรรมกิเลสนี่กิเลสอย่างหยาบ มันแสดงออกหรือมันหลุดออกมาทางกาย กรรม วจีกรรม นะกายกรรมวจีกรรมออกมาทางกายออกทางคำพูด นี่เขาเรียกวิตกรรมกิเลส กิเลสอย่างหยาบ สองปริยุทธานกิเลส กิเลสอย่างกลาง นี่มันอยู่ในใจ อยู่ในใจ ปริยุทธานกิเลสกิเลสที่อยู่ในใจก็คือนิวรธรรมห้านั่นเองนิวรธรรมห้าคืออะไร คือกามฉันทะนิวรณ์พยาปาทะนิวรณ์ถีนมิทธนิวรณ์อุทธัจจะ กุกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์ นิวรณ์คือเครื่องกั้นความดี พูดง่ายๆมันอยู่ระดับกลางเนี่ยปริยุทธานกิเลสมันอยู่ในใจ นิวรณ์ตัวนี้มันกั้นไม่ให้สมาธิเราเกิด ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานเนี่ย ถ้ามีนิวรณ์ปั๊บเนี่ยปฐมฌานฌานเบื้องต้นเกิดไม่ได้เลยแต่ถ้านิวรณ์ดับเสียแล้วเนี่ยปฐมฌานเกิดขึ้นทันทีเนี่ยฌานแรกคือปฐมฌานคือมันมีวิตกวิจารปีติสุขเอคตามันจะนิ่งเงียบสงบ สุขสบายเพราะมันมีวิตก จิตมันอยู่กับวิตกวิจารคือมีสัมปชัญญะ ปีติมันมีความอิ่มเอิบ มีสุขมีสมาธิเนี่ยเขาเรียกว่า ปริยุทธานกิเลสมันอยู่ในใจดับได้ต้องดับด้วยสมาธิดับด้วยฌานนะปริยุทธานกิเลส สาม อนุสัยกิเลสกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดาน นี่กิเลสข้ามภพข้ามชาติเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย เขาเรียกว่าสันดานในอดีตชาติชัดแจ้งดี